เริ่มตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องเสียเงินหลายพันไปกับเครื่องปรับอากาศอีกต่อไป ตอนนี้ใครๆก็ใช้แอร์เคลื่อนที่ขนาดเล็กเครื่องนี้กัน ไม่เปิดเครื่องปรับอากาศในฤดูร้อนเพราะเสียเงิน อย่าปัดวิดีโอนี้ ช่วงนี้มีแต่คนบอกว่าสินค้าเราใช้งานไม่ง่าย แค่อยากถามว่าซื้อที่บ้านเราไหม นี่คือสิ่งที่ฉันถืออยู่ในมือของฉันเหรอ ดูเอฟเฟกต์นี้สิ ไม่ว่าวันนั้นจะร้อนแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่คุณมีมันจะเจ๋งมาก ขนาดที่เล็ก สามารถเคลื่อนย้ายได้ตามต้องการ คุณสามารถใช้มันได้ทุกที่ แห่งหนึ่งในห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องครัว เพียงแค่ซื้อมันและใช้มันเพื่อตัวคุณเอง หรือมอบให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย และอื่นๆ ทั้งหมดราคาไม่แพงมาก เย็นสบายตลอดฤดูร้อน ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า1หน่วยในการขับรถตลอดทั้งวัน
ทิ้งเครื่องปรับอากาศของคุณตอนนี้ นี่คือเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กที่แท้จริง ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า1หน่วยในการขับรถตลอดทั้งวัน ฉันไม่กังวลเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าเลย ฉันเป็นเจ้าของโรงงาน จุดประสงค์ของเราคือการมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้กับลูกค้า ราคาพัดลมไฟฟ้า คุณภาพของเครื่องปรับอากาศ ตอนนี้จะส่งตรงจากโรงงาน รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อ
ต้องซื้อสิ่งนี้ ทุกคนต้องมี ไม่ต้องคิดมาก ใครซื้อวันนี้ก็ถือว่าได้กำไร ดังนั้นทุกคนจะต้องจำไว้ หากคุณคิดว่าสิ่งนี้ดีมาก่อน แพงเกินไปนิดหน่อย คุณสามารถซื้อได้วันนี้ คุณสามารถลองดูได้จริง ๆ เพราะราคาเหมาะสมมาก